วันนี้เราจะไปติดตามกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนพื้นที่รับผิดชอบกำลังพลทหารไทยต้องประสบปัญหาและอุปสรรคอะไรบ้าง เราจะไปติดตามกันครับ
กองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ ปฏิบัติภารกิจทางทหารตามกิจที่ได้รับมอบจากยูนามิดในพื้นที่รับผิดชอบด้วยการลาดตระเวนครอบคลุมพื้นที่และการคุ้มครองการปฏิบัติด้านมนุษยธรรม ฝ่ายยุทธการได้กำหนดการลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบได้แก่การลาดตระเวนประจำการลาดตระเวนระยะใกล้ระยะไกลการลาดตระเวนในเวลากลางคืนและการลาดตระเวนค้างคืน พื้นที่ทำการลาดตระเวนเป็นที่ราบสูงระดับความสูงเฉลี่ย 2,500 ฟุตจากระดับน้ำทะเลมีเนินเขาสลับกับภูเขาสูงกระจายอยู่ทั่วไป การลาดตระเวนในแต่ละครั้งจึงประสบกับปัญหาอุปสรรคต่างๆเพราะเส้นทางลาดตระเวนมีเพียงเส้นทางตามภูมิประเทศ พื้นที่ที่เป็นดินทรายเป็นร่องน้ำเก่าสภาพอากาศคืออุปสรรคที่สำคัญ อากาศร้อนในเวลากลางวัน ฝุ่นมีตลอดเส้นทางกำลังพลที่ประจำนอกรถต้องพบกับปัญหาฝุ่นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และนั่นหมายถึงปัญหาสุขภาพในอนาคต และที่สำคัญคือเฝ้าระวังและตรวจการความเคลื่อนไหวต่างๆตลอดเส้นทางเพราะไม่รู้ว่าใครคือมิตรแท้ ใครคือศัตรูที่แท้จริง ทุกอย่างแอบแฝงอยู่ในคราบของประชาชนผู้น่าสงสารและรอการช่วยเหลือ เส้นทางการลาดตระเวนบางช่วงผ่านหมู่บ้าน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ความขัดแย้งในช่วงปี 47 ซึ่งหมู่บ้านเกือบทั้งหมดถูกเผาทำลายประชาชนต้องหลบหนีออกจากพื้นที่ ร้อยโทวรสิทธิ์เกตเจริญผู้บังคับหมวดยานเกราะที่ 2ได้กล่าวถึงอุปสรรคในระหว่างการลาดตระเวนในพื้นที่ว่า
พื้นที่ทั้งหมด ที่ พวกเราได้มาลาดตระเวน ในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ค่อนข้างที่จะเป็นพื้นที่ใหม่ จะต้องใช้การที่จะตรวจการแล้วก็ตรวจสอบพิกัดต่างๆ เพื่อที่จะทำการลาดตระเวนไปถึงที่หมายให้ได้นะครับ
นี่คืออุปสรรคเพียงเสี้ยวหนึ่งของภารกิจในการลาดตระเวนของกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทย/ดาร์ฟูร์ ที่ปฏิบัติภารกิจรักษาสันติภาพณประเทศซูดาน ถึงจะยากเข็นเสี่ยงภัยต่อสุขภาพและชีวิตสักเพียงใด แต่กำลังพลที่นี่พร้อมจะปฏิบัติภารกิจเพื่อชื่อเสียงของประเทศไทย จ่าสิบเอกลือชาญลือคำหานถ่ายภาพจ่าสิบเอกคทาเมาอุดมรายงานจากฐานปฏิบัติการมุกจ้าเมืองมุกจ้าประเทศซูดาน
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามา